นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ กับชื่อตอนวันใหม่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโดยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับจากกสิกรไทยเนาะที่โดเนทมาให้เราเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เป็นพี่คนเดิมขอบคุณอีกครั้งนะครับที่คอย support เราเสมอๆมาโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากผ่านเหตุการณ์อันสุดเดือดนะครับการต่อสู้ระหว่างลู่โจกับยู่เฉินซูก็ได้จบลงโดยในที่สุดลู่โจของเราก็เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะนะครับและเขานั้นก็ได้เก็บเกี่ยวหลายสิ่งหลายอย่างมาจากการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแต้มบุญรวมไปถึงอาวุธและสมบัติระดับภัยพิบัติลู่โจก็ได้ตาพันธนาการมานะครับที่เป็นถึงอาวุธระดับภัยพิบัติระดับกลาง และในตอนนี้นะครับลู่โจนั้นมีแต้มบุญมากกว่า ห้าแสน แต้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับลู่โจเมื่อเห็นแต้มบุญที่มีมากกว่า ห้าแสน แต้มในระบบเขานึกไปถึงร่างอวตารวังวนพันแดนลู่โจนะครับ เบื่อที่ใช้ ลู่โจนั้นเบื่อที่จะใช้พลังอวตารร้อยวิถีเต็มที่และเมื่อลู่โจได้เห็นพลังอวตารวังวนพันแดนพร้อมกับตาตัวเองแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่ได้พบเห็นนะครับตัวเขาจะต้องเกรงกลัวและเคารพตัวเขามากแค่ไหนขนาดลู่โจได้เห็นนะครับลู่โจยังชอบนะครับและยังโกงตาตึงร่างอวตารวังวนพันแดนเป็นอะไรที่ทรงพลังเหลือเกินไม่มีทางเลยนะครับที่ลู่โจจะไม่อยากโหยหามันหากพลังอวตารวังวนพันแดนสีดำดูน่าทึ่งมากแล้วและถ้าหากแล้วถ้าหากเป็นพลังอวตารวังวนวันแล้วถ้าหากเป็นร่างอวตารวังวนพันแดนสีทองของตัวเขานะครับจะน่าทึ่งแค่ไหนกันลู่โจได้เปิดระบบซื้ออวตารวังวนพันแดนติง ติงใช้แต้มบุญห้าแสนแต้มสำเร็จได้รับร่างอวตารวังวนพันแดนติงได้รับร่างอวตารวังวนพันแดนจำเป็นต้องริเริ่มผังก่อเกิดแรกเพื่อเปิดใช้งานลู่โจก็ทำหน้าหยีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ลู่ลีเคยบอกกับลู่โจเอาไว้แล้วการจะใช้พลังอวตารวังวนพันแดนได้นั้นจำเป็นต้องริเริ่มผังก่อเกิดให้ได้ซะก่อนลู่โจนะครับไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริงวังก่อเกิดลู่โจนะครับได้วางผ้าที่ได้รับมาตรงหน้าสิ่งนี้นะครับลู่โจนั้นก็ได้ประโยชน์เป็นอย่างมากเพราะมันนั้นเหมือนกับม้วนคัมภีร์นะครับที่เป็น พจนานุกรมแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานอื่นๆนะครับและก็ให้ความรู้ในด้านของ เกี่ยวกับผู้ที่จะริเริ่มผังก่อเกิดนะครับแล้วก็ควรจะเรียงลำดับยังไง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุดก็ถือว่าเป็นของดีนะครับที่ลู่ลีนั้นได้มอบให้กับลู่โจ มาเมื่อตอนก่อนหน้านั่นเอง ลู่โจวางผ้าที่ได้รับตรงหน้าบนผ้านะครับมีรูปสี่เหลี่ยม บนผ้ามีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดนะครับสามสิบหกรูปแบบถูกจัดเรียงกันตามเข็มของนาฬิกามันกำลังเรียงตัวหากันคล้ายกับดอกไม้ที่เบ่งบานตรงใจกลางนะครับมีคำสลักว่าวังก่อเกิดจารึกเอาไว้ในทางกลับกันนะครับบนสามเหลี่ยมจะมีจุดทั้งสามสิบหกอยู่และจุดพวกนั้นจะเรียกว่าสัญลักษณ์ก่อเกิด ลู่โจเห็นแบบนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อยนะครับ เขาไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนลู่โจตัดสินใจที่จะไม่รีบร้อนตามหาความจริงถึงตอนนี้นะครับเขาเหลือแต้มบุญเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ แต้มลู่โจนะครับต่อให้เขาเห็นว่าแต้มบุญน้อยแต่ตอนนี้เขาก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะว่ายังไงตัวเขาก็ได้รับพลังอวตารวังวนพันแดนมาแล้วแค่ริเริ่มผังก่อเกิดได้ได้นะครับเขาไม่จำเป็นต้องฝ่าฟันอุปสรรคและเอาชนะผู้ฝึกยุทธทั้งหลายอีกลู่โจมองไปที่อาวุธการเดินทางครั้งนี้เป็นกำไรครั้งใหญ่สำหรับลู่โจสิ่งที่ดูมีค่าที่สุดนั่นก็คืออาวุธอย่างตราพันธนาการ อาวุธระดับภัยพิบัติของยู่เฉินซู ลู่โจเคยมีโอกาสสัมผัสกับตาพันธนาการมาด้วยตัวเองนะครับมันจะมีพลังมากแค่ไหนกันล่ะถ้าหากตัวของลู่โจเป็นผู้ใช้ตาพันธนาการเสียเองตอนที่อยู่กับยู่เฉินซูนะครับมันน่ากลัวมากแล้วถ้าอยู่กับลู่โจมันจะน่ากลัวมากขึ้นไปอีกเมื่อคิดได้แบบนั้นลู่โจจึงตัดสินใจจะใช้เครื่องรางขัดเกลาในทันทีเขาโยนตราพันธนาการลงไปในกองไฟนะครับพร้อมกับเครื่องราง อาวุธชิ้นอื่นของลู่โจนั้นลู่โจยังไม่ตัดสินใจที่จะมอบมันให้ใครตอนนี้ถ้าหากไม่มีใครต้องการมันในอนาคตนะครับ ต่อเมื่อถึงตอนนั้นลู่โจค่อยหาช่างตีเหล็กนะครับลู่โจจะแยกชิ้นส่วนอาวุธที่เหลือเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบให้กับการเสริมพลังกับเหล่าอาวุธของสาวกตัวเองแทนท้ายสุดแล้วลู่โจก็เหลือบมองไปที่อาวุธเนี่ยนามคู่กายของตัวเองในตอนนี้นะครับลู่โจพึงพอใจกับความแข็งแกร่งของอาวุธเนี่ยนามมากระดับความแข็งแกร่งของมันเหนือไปกว่าอาวุธระดับภัยพิบัติอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้อาวุธเนี่ยนามอยู่ระดับไหนกันแน่นะลู่โจจำได้ว่าที่ตัวเขาได้ในตอนที่ตัวเขาได้รับอาวุธเนี่ยนามมาใหม่ๆนะครับ ณเวลานั้นอาวุธเนี่ยนามถือเป็นของดีที่สุดทั้งหมดที่ระบบเคยมอบให้กับตัวเขาตอนนี้ระบบเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ว่าจะจับฉลากชิงโชคนานแค่ไหนท้ายสุดแล้วตัวเขาก็ได้เพียงแค่การ์ดพลังชีวิตเท่านั้นที่กลับคืนมาหลังจากดูของที่ได้รับทั้งหมดลู่โจก็ปิดระบบเขาเริ่มทำสมาธิเพื่อรีบฟื้นฟูพลังในทันทีและแล้วหนึ่งวันผ่านไปดวงดวงอาทิตย์ของเช้าวันใหม่ขึ้นสู่ขอบฟ้าอีกครั้งในเขตกุ้ยเหนยนะครับณลานสงครามเทวาลัยผัววุโสชิวข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้วเจ้าสองโจรนั่นมันชั่วช้ามันทำเกินไปจริงๆพวกเราใช้เขตแดนพลังจัดการมันเถอะ ใช่ใช่ข้าเองก็เห็นด้วยถึงไม่รู้ว่าสองโจรชั่วนั่นมาจากไหนแต่เราจะปล่อยให้มันดูถูกลานสงครามไม่ได้หากเราไม่กำจัดพวกมันตั้งแต่ตอนนี้ความภาคภูมิของลานสงครามเทวาลัยมีแต่จะต้องถูกเหยียบย่ำ ไม่ต้องกังวลไปพวกเราแค่อดทนรอให้ท่านประมุขกลับมาก็เท่านั้นเจ้าสองคนนั้นมีพลังวรยุทธ์ไม่ธรรมดาก็จริงแต่พวกมันไม่ใช่ผู้มีพลังอวตาร แต่พวกมันก็ไม่ใช่ผู้มีพลังอวตารสิบกลีบ ทุกคนยังคงถกเถียงกันนะครับอย่างดุเดือดต่อไปในตอนนั้นเองสาวกคนหนึ่งก็รีบบุกเข้าไปที่ใจกลางอ่อง เขานั้นนะครับทรุดตัวลงทันทีที่มาถึงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อนะครับดวงตาเบิกกว้างสีหน้าแห่งความขมขื่นร่างกายก็สั่นเทาสาวกคนนั้นรีบรายงานอย่างตะกุกตะกักมะมะมะแบบแบบนี้แย่แน่ เออผู้อาวุโสทะทะทะท่านประมุขยู่ผู้อาวุโสโมและผู้อาวุโสเจียนเออพวกเขาพวกพวกพวกเขาศิลาชีวิตของพวกเขาถูกทำลายแล้ว และแล้วนะครับความเงียบครั้งใหญ่ก็ได้ปกคลุมห้องโถงในทันทีภายในห้องที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความตึงเครียดนะครับได้มาปรากฏแทนทุกคนนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง ตัดมาณยังโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งในเมืองหลวงณวันนี้เป็นวันที่คึกคืนกว่าวันไหนๆเหล่าผู้ฝึกยุทธนะครับต่างก็แลกเปลี่ยนอยู่กับการพูดคุยก็ได้ยินข่าวใหญ่ของเทือกเขาวังวนเวหาเมื่อวานนี้ ทั่วทั้งหุบเขาได้กลายเป็นทะเลเพลิงเรียบร้อยที่นั่นมีคนบาดเจ็บล้มตายมหาศาลใช่ข้าก็ได้ยินมันเหมือนกันข้าได้ยินมาว่าสำนักคุนหลุนและสำนักว่างเปล่าได้ต่อสู้กับลานสงครามเทวาลัยที่นั่นแต่หลังจากนั้นก็มีผู้มีพลังอวตารทองคำปรากฏตัวเขาคนนั้นต่อสู้กับผู้ฝึกยุทธนับหมื่นด้วยตัวเพียงแค่คนเดียวการต่อสู้ครั้งนั้นรุนแรงมากพอจนทำลายเทือกเขาทั้งลูกได้ผู้ฝึกยุทธเฝ้าดูห่างๆต่างก็มองไม่เห็นเหตุการณ์ต่อจากนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นฝ่ายชนะหืม ผู้มีอวตารดอกบัวทองคำผู้ฝึกยุทธต่างแดนนั่นช่างกล้าหาญเสียจริงเจ้านั่นคงจะถูกประมุขลานสงครามเทวาลัยจัดการไปแล้วแน่เมื่อได้ฟังแบบนั้นนะครับชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ใจกลางโรงเตี๊ยมก็เริ่มถอนหายใจ ข้าเกรงว่ามันจะเป็นวาระสุดท้ายของประมุขลานสงครามเทวาลัยมากกว่าทุกคนหันไปมองชายคนนั้นนะครับผู้เป็นเจ้าของเสียงเฮ้เจ้าหมายความว่ายังไงกัน ข้าน่ะได้ยินมาว่าผู้มีพลังอวตารดอกบัวทองคำนั่นชอบสังหารยอดฝีมือเป็นไหนๆจนถึงตอนนี้เขาน่ะยังไม่เคยพ่ายแพ้ใครมาก่อน เอ๊เจ้าน่ะเลิกหลอกพวกเราได้แล้วสหายของข้าอยู่ที่นั่นด้วยเดาสิว่าเขาได้เห็นอะไรกันหืมแล้วเขาเห็นอะไรล่ะใช่เขาเห็นพลังอวตารดอกบัวสีดำปรากฏตัวขึ้นมาด้วยใช่แล้วพลังอวตารสีดำได้บทขยี้ผู้มีพลังอวตารดอกบัวสีได้บทขยี้ผู้มีพลังอวตารดอกบัวทองคำ จนตายด้วยมือด้วยมือเพียงแค่ข้างเดียวพวกเรานะโชคไม่ดีเลยจริงๆเมื่อผู้มีพลังอวตารดอกบัวดำปรากฏตัวขึ้นดินแดนดอกบัวแดงของเราคงตกคงถึงเวลาแห่งการจบสิ้นแล้วแน่นอน เฮ้ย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 ใครบางคนได้พูดขึ้นนะครับเขาพูดขัดในทันทีนี่สิ่งที่เจ้าพูดนะมันเกินจริงกว่าที่เจ้านั่นพูดก่อนหน้านี้เสียอีกในความคิดของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเช่นไรแต่ความจริงที่เทือกเขาวังวนเวหาถูกทำลายนั้นก็เป็นความจริงนะครับด้วยพลังของร่างอวตารวังวนพันแดนของลู่ลีนะครับพวกเขาที่เห็นว่าผู้มีพลังอวตารสีทองและยู่เฉินซูในตอนนั้นนะครับถูกจับอยู่ในมือข้างเดียวนั้นพวกเขาอาจจะคิดว่าถูกบดขยี้ด้วยมือมันก็ไม่แปลกหรอกเนาะเพราะว่าถ้าหากลู่ลีของเราคิดจะทำแบบนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรสำหรับเขาพวกเขาอยู่ห่างเกินไปนะครับจึงไม่รู้ว่าท้ายสุดแล้ว ยู่เฉินซูนั้นได้ได้ถูกลู่โจสังหารหลังจากที่ทุกคนนั้นจากมาจากที่นั่น ไม่ว่าความคิดเห็นจะเป็นเช่นไรนะครับความจริงที่ว่าเทือกเขาถูกทำลายก็เป็นความจริงและแล้วไม่นานนักข่าวการตายของยู่เฉินซูโมบุหยานและเจียงตีนจงก็ได้รับการยืนยัน ผู้ที่เป็นเสาหลักคอยค้ำจุนลานสงครามเทวาเลยชายที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนถังนะครับผู้มีพลังอวตารสิบกลีบที่สามารถใช้เพลิงแห่งกรรมได้เพียงคนเดียวได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยเหตุนี้นะครับผู้ฝึกยุทธดินแดนถังทั้งหมดจึงเริ่มตื่นตระหนก ภาพตัดมาที่หุบเขาเวภาพตัดมาในขณะเดียวกันนะหุบเขาเมฆาลู่โจลืมตาตื่นนะครับ จนถึงตอนนี้เขาเติมเต็มพลังวิเศษไปได้หนึ่งส่วนสามลู่โจผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากนั้นเขาเรียกเนี่ยชิงหยุนให้มาหาเนี่ยชิงหยุนนะครับได้ยินว่าลู่โจเชิญพบเขารีบมาหาในทันทีผัววุโสลู่ท่านไปเทือกเขาวังวนไปหามาสินะลู่โจมิได้ปฏิเสธเขาพยักหน้าก่อนจะตอบกลับเท่าเจ้าได้ยินข่าวแล้วอย่างนั้นเหรอ เวลาเพิ่งผ่านไปแค่หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับแต่ข่าวกลับถูกเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วเกินคาดข้าได้ยินมาว่าว่ากันว่ามีผู้มีพลังอวตารดอกบัวดำปรากฏขึ้นหายนะกำลังใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยชิงหยุนหยุดพูดสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความลำบากใจลู่โจนะครับยุ่งเกินกว่าที่จะอธิบายอะไรให้กับเนี่ยชิงหยุนสุดท้ายแล้วเนี่ยชิงหยุนก็จะรู้ความจริงทุกอย่างเองที่หุบเขาเมฆามีตำราเกี่ยวกับผังก่อเกิดหรือเปล่าเออข้าเนี่ยชิงหยุนนะครับเต็มไปด้วยความอึดอัดข้าคิดว่าเราอาจจะมีแต่โอกาส แต่โอกาสที่จะเจอคงไม่มากดูเหมือนว่าฝ่าบาทพอรู้เรื่องนี้อยู่บ้างผู้อาวุโสข้าคิดว่าท่านคงจะได้อะไรกับการหารือกับฝ่าบาทแล้วนะ ลี่หยุนเจิงจึงนะครับ อาลี่หยุนเจิงเป็นหนอนหนังสือตัวยงเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในวังกับการศึกษาตำรานะครับและอ่านหนังสือ ห้องสมุดในราชวังนอกเหนือจากนั้นนะครับ เอ่อ หลี่หยุนเจิงใช้เวลาส่วนใหญ่ในวังกับการศึกษาห้องสมุดในราชวังนั้นเหนือไปกว่าห้องสมุดโดยทั่วไปมากลู่โจพยักหน้าดีงั้นเชิญเขามาครับเนี่ยชิงหยุนนะครับออกจากยอดเขาที่สามก่อนที่จะไปยังเขาหลักเพื่อพาหลี่หยุนเจิงมาที่นี่หลี่หยุนเจิงสับสนกับคำเชิญอย่างกระทันหันเขามาถึงก็รีบทักทาย อาจารย์ปู่ นั่งลงซะลู่โจนะครับชี้ไปยังที่นั่งตรงข้ามหลี่หยุนจงนั่งลงอย่างเชื่อฟังหลังจากนั้นลู่โจก็เหลือบมองเนี่ยชิงหยุนเนี่ยชิงหยุนเข้าใจทุกอย่างในทันทีเขาจากที่นี่ไปนะครับก่อนที่จะปล่อยให้ทั้งสองคนอยู่ลำพังแทน หลังจากเนี่ยชิงหยุนไปลู่โจก็เริ่มลูบเขาเจ้าเคยบอกว่าตัวเองชอบอ่านตำราเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับผังก่อเกิดบ้างหรือเปล่า อืมข้าเคยอ่านตำราเกี่ยวกับผังก่อเกิดมาหลายเล่มแล้วก็จริงแต่ข้าไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธเพราะแบบนั้นข้าจึงไม่อาจเข้าใจเนื้อหาทุกอย่างได้อย่างตรงแท้ถ้าหากเป็นไปได้ข้าอยากจะหารือกับท่านเรื่องนี้อยู่เหมือนกันอาจารย์ปู่หลี่หยุนเจิงนะครับตอบกลับอย่างจริงจัง ดีงั้นพูดมา เออในตำราโบราณนั้นว่ากันไว้ว่าการจะเปิดใช้ผังก่อเกิดจำเป็นต้องวางหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดลงบนตำแหน่งเฉพาะบนดวง ต้องวางหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ผังก่อเกิดลงบนตำแหน่งเฉพาะบนดอกบัวของร่างอวตารเมื่อทำแบบนั้นผู้ฝึกยุทธก็จะได้รับพลังได้รับคุณสมบัติอันเป็นเอกลักษณ์จากหัวใจแห่งชีวิต ใช่แล้วหัวใจแห่งชีวิตจะเริ่มกระตุ้นการทำงานของผังก่อเกิดตลอดการริเริ่มผังก่อเกิดจำเป็นต้องระบายพลังชีวิตออกจากหัวใจแห่งชีวิตด้วยเมื่อเห็นว่าพลังหัวใจแห่งชีวิตถูกดูดซับไปอย่างสมบูรณ์แล้วเมื่อถึงตอนนั้นผังก่อเกิดก็จะถูกใช้งานในทันทีแต่ข้าก็ยังมีเรื่องไม่เข้าใจอยู่แล้วผู้ฝึกยุทธนั้นจะรู้ตำแหน่งที่ควรจะเลือกตั้งได้ยังไงกันล่ะลู่โจพูดอย่างใจเย็นหมู่ดาวเรียงรายคล้ายดาบหยกในหินแสงจันทร์ในทะเลเงียบ แสงจันทร์ในทะเลเงียบสงบแสงจันทร์ในทะเลเงียบสงบทุกสัญลักษณ์ ก่อเกิดล้วนแล้วแต่มีชื่อหลี่หยุนเจิงได้ฟังแบบนั้นรู้สึกยินดีสมแล้วที่เป็นอาจารย์ปู่ความรู้ของท่านกว้างขวางจริงๆข้าเคยอ่านหมู่ดาวเรียงรายคล้ายดาบมาแล้วแต่ข้าไม่เคยอ่านเจอสองประโยคหลังจากนั้นอาจารย์ปู่แล้วคำพูดพวกนั้นมันหมายความว่ายังไงกันลู่โจลูบเขาก่อนจะพูดด้วยสีหน้าที่รีบเฉยหืม เมื่อเจ้าเริ่มฝึกฝนตัวเองเมื่อไหร่เมื่อนั้นอาจารย์ของเจ้าก็จะอธิบายและสอนเจ้าเอง แล้วคนหนึ่งคนจะเริ่มผังก่อเกิดได้มากที่สุดเท่าไหร่กันหลี่หยุนเจิงนะครับตอบกลับด้วยสีหน้าที่สับสนข้าเองก็สงสัยเรื่องนั้นเช่นกันอาจารย์ปู่ตำราที่ข้าเคยอ่านล้วนแล้วแต่ให้คำอธิบายที่แตกต่าง และคล้ายคลึงกันบางก็ว่าผู้ฝึกยุทธสามารถริเริ่มผังก่อเกิดได้เพียงแค่หกผังบางก็ว่าแปดผังยังมีตำราที่บอกไว้ว่าคนหนึ่งสามารถเริ่มต้นผังก่อเกิดได้ถึงสิบสองผังข้าเองก็ไม่เข้าใจว่าตัวเลขผังก่อเกิดนั้นแตกต่าง แตกต่างกันขนาดนั้นได้ยังไงกันไม่จำเป็นต้องประหลาดใจตำราโบราณน่ะมิได้หมายความว่าจะถูกต้องเสมอไป ใช่อาจารย์ปู่พูดถูกแล้วสิ่งที่ท่านสนใจสิ่งที่น่าสนใจก็คือชื่อ ทุกตำแหน่งของผังก่อเกิดนั้นล้วนแล้วแต่มีชื่อของตัวเองน่าเสียดายที่ตำราโบราณมันมีข้อมูลเพียงแค่แค่นั้น บอกสิ่งที่เจ้ารู้ต่อเถอะหลี่หยุนเจิงพยักหน้าก่อนที่จะเริ่มพูดนะครับบลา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 และแล้วภาพตัดไปที่สองชั่วโมงต่อมา ในที่สุดลู่โจก็เข้าใจพื้นฐานของผังก่อเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถึงแบบนั้นก็ไม่มีอะไรมายืนยันความจริงได้ลู่โจนะครับรู้ว่าต้องตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างด้วยตัวเองเท่านั้นถ้าหากยืนยันจากสิ่งที่หลี่หยุนเจิงเล่าจริงนะครับเห็นได้ชัดว่าไม่มีบันทึกเล่มไหนบ่งบอกเลยว่าผู้ฝึกยุทธนั้นจะเริ่มผังก่อเกิดได้ถึงสามสิบหกผังแต่ถึงแบบนั้นลู่โจนะครับก็ยังยืนยันเรื่องตำแหน่งถูกจัดเรียงในวังก่อเกิดได้ตรงจุดศูนย์กลางที่คล้ายกับดอกไม้ส่วนสัญลักษณ์ก่อเกิดนั้นก็ อาจจะถูกกระตุ้นเมื่อเริ่มผังก่อเกิดในจำนวนที่กำหนดได้ส่วนสัญลักษณ์ก่อเกิดน่าจะเป็นสิ่งที่ แต่ถึงแบบนั้นนะครับเอาใหม่เลยเนาะแต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ยืนยันเรื่องตำแหน่งที่ถูกจัดเรียงในวังก่อเกิดได้ตรงจุดศูนย์กลางของดอกไม้ ตรงจุดศูนย์กลางของดอกบัวได้ส่วนสัญลักษณ์ก่อเกิดอาจจะถูกกระตุ้นขึ้นเมื่อเริ่มผังก่อเกิดในจำนวนตามที่กำหนดได้สัญลักษณ์ก่อเกิดน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มสัญลักษณ์นะครับก่อเกิดน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของวงแหวนแห่งแสงที่อยู่ด้านหลังของอวตารวังวนพันแดนแม้จะต้องพูดคุยหารืออยู่เนิ่นนานนะครับแต่ลีหยุนเจิงไม่มีท่าทีที่เหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อยอันที่จริงเขายังตื่นเต้นและกระตือรือร้นที่จะพูดต่อด้วยซ้ำไปแต่อาจารย์ปู่ข้าได้ยินมาว่าท่านริเริ่มผังก่อเกิดไปแล้วไม่ใช่เหรอเออข้าเป็นไปได้ไหมว่าข้าข้าจะได้เห็นผังก่อเกิดกับตาไม่ลู่โจปฏิเสธหลี่หยุนเจิงอย่างไร้เยื่อใยเขาส่ายหัวก่อนที่จะพูดต่อผังก่อเกิดไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะมาสนใจในตอนนี้ความพยายามที่เกินตัวมีแต่จะทำลายความมั่นใจของตัวเองเท่านั้นครับอาจารย์ปู่ข้าจะจำไว้หลี่หยุนเจิงนะครับมีสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปสีหน้าของเขานะครับกำลังถูกผิดหวังกลืนกินและแทรกแซงอย่างรวดเร็ว โอเคครับจบไปแล้วเรียบร้อยแม่ตอนนี้นะครับเหมือนจะไม่มีอะไรกับชื่อตอนวันใหม่ท้ายที่สุดแล้วมันก็มีความพีคอยู่นั่นก็คือลู่โจของเราสามารถซื้อร่างอวตารวังวนพันแดนมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเย่ดีใจด้วยนะครับที่ทุกคนนั้นออยากเห็นว่าเมื่อไรลู่โจจะ สามารถซื้อร่างอวตารวังวนพันแดนได้ตอนนี้นะครับเขาก็ได้มันมาอยู่ในการครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือริเริ่มผังก่อเกิดนะครับบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีระบบช่วยเนี่ยการจะไปถึงขั้นพลังอวตารวังวนพันแดนเนี่ยมันยากนะครับอันนี้ลู่โจแค่ริเริ่มผังก่อเกิดก็คือเอาหัวใจแห่งชีวิตนะครับมาจัดวางลงในตำแหน่งที่ ถูกต้องนะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่แต่ก็ไม่ได้ยากเท่ากับการที่จะ เบ่งพลังขึ้นไปยังพลังในส่วนของร่างอวตารวังวนพันแดนนะครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็คือต้องริเริ่มผังก่อเกิดแล้วก็ต้องใช้พลังของตัวเองเพื่อให้ไปถึงขั้น สวรรค์ลี้ลับและให้ได้มาซึ่ง ในส่วนของ พลังอวตารวังวนพันแดนนะครับร่างอวตารวังวนพันแดนแต่ลู่โจของเราเนี่ยก็นี่แหละครับ ขี้โกงกว่าชาวบ้านก็ตรงมีระบบอันสุดเทพนี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับลู่โจของเราเนี่ยเป็นต่อแน่นอนอีกไม่นานนะครับช่องว่างระหว่างผู้ที่มีพลังอวตารวังวนพันแดนลู่ลีและก็ผู้ที่กำลังจะไปถึงขั้นอวตารวังวนพันแดนอย่างลู่โจนะครับช่องว่างมันคงถูกลดทอนในวันหน้านะครับถ้าหากทั้งสองคนมีโอกาสได้พบกันอีกอันนี้วงเล็บนะครับถ้าหากลู่ลีไม่ถูกสังหารในถ้าหากลู่ลีไม่ถูกสัตว์ทะเลสังหารตายเสียก่อนเนาะก็ทั้งสองคนคงมีโอกาสได้เป็นสหายนะครับเป็นเพื่อนหรือประมือกันนะครับก็ลู่ลีได้มอบสิ่งสำคัญนะครับอย่าง พจนานุกรมที่คอยให้ความรู้กับลู่โจนะครับซึ่งถ้าอิงข้อมูลจากลู่ลีเนี่ยครับคนหนึ่งจะสามารถเริ่มต้นผังก่อเกิดได้มากถึงสามสิบหกผังนะครับส่วนอองค์จักรพรรดิบอกว่าตัวเองเคยเห็นประมาณหกผังเก้าผังแปดผังสิบผังสิบสองผังบาบาบาว่าไปแต่ก็นั่นแหละครับต้องมาหาคำตอบด้วยตัวเองโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดี